คือดิฉันเป็นคนที่ค่อนข้างอ้วนนิดนึงอะนะคะ
ครับ
ก็ไม่คือไม่มั่นใจนะคะว่ารูปร่างของเราหรือความอ้วนของเราเนี่ยจะทำให้ สามีเนี่ยมีความสุขทางเพศน้อยลงไหมหรือว่าจะมีรูปร่างเนี่ยค่ะมีส่วนหรือมีอิทธิพลต่อความรักหรือ
อืม
การมีเพศสัมพันธ์หรือไม่ค่ะ
เคยถามสามีไหมครับ
ก็เคยถาม
คือคุณไม่แน่ใจความรู้สึกของสามีว่าเขาจะมีความสุข
ก็เคยถามอะค่ะแต่เขาก็บอกก็ดีอะค่ะแต่เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเขาก็จะหันมองผู้หญิงที่
อ่าฮะ
หุ่นดี
อ่าฮะ
จนเราสังเกตเห็นนะคะว่า
การที่ ผู้ชายมองผู้หญิงหุ่นดีแล้วมีความรู้สึกชื่นชมอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติอย่างหนึ่งไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่ไม่ได้แปลว่าเขาพอเห็นผู้หญิงที่หุ่นดีแล้วอยากจะไปมีเซ็กส์แล้วอยากจะเลิกกับเธอ
อืม
อย่างไรก็ตามผมฟังดูก็ ถ้าเขารู้สึกว่า คุณน่ารักแล้วก็มีความสุขทางเพศก็โอเคครับคือไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องหุ่นเท่านั้นความดีงามที่คุณมีต่อเขาการปฏิบัติของเขาการปฏิบัติของคุณที่มีต่อเขาหรือว่าเวลาที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับคุณแล้วเขามีความสุขมากกว่ามีความสบายใจมากกว่าอันนั้นน่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญ ครับคือตอนนี้กำลังไม่แน่ใจตัวเองเพราะว่าเรื่องหุ่นใช่ไหม
อืมแฟนเคยพูดไหมครับว่าแหมน้องหมูนี้น้องตุ้ยนุ้ยจังเลยนะหรือมันเป็นสิ่งที่คุณฝันคิดเอาเองครับคุณฝันครับ
ก็มีบ้างค่ะเขาก็บอกว่าอ้วน
อ๋อเหรอฮะ
อือฮึ
ค่ะก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่านี่เป็นข้อเสียของเรา
อืม
แต่เขาก็ไม่เคยว่าอย่างอื่นอะไร
ก็ ลดน้ำหนักแบบถูกวิธีได้ไหมครับก็ควบคุมเรื่องการกินแล้วก็ออกกำลังกาย
ค่ะ
แต่ถ้าลดไม่ได้ก็เพิ่มความดีงามครับฮะเพิ่มความเอาอกเอาใจมากขึ้นฮะบีบนวดทำให้เขาสบายใจมากขึ้นหรือว่ามีเสน่ห์มากขึ้นในส่วนอื่นฮะมันก็เป็นสิ่งที่ชดเชยกันได้ฮะผู้ชายบางคนหน้าตาไม่หล่อแต่พูดจาหวานนิสัยดี
อืม
take care เก่งผู้หญิงก็รักแล้วผู้ชายก็ไม่มานั่งทุกข์ใจว่าผมหน้าตาไม่หล่อแล้วเดี๋ยวเขาจะไปมีอะไรกับพระเอกหนุ่มคนนั้นคนนี้หรือเปล่า
อืม เออ
ใช่ไหมฮะขอให้เราชนะเอาชนะด้วยความดีงามครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ ครับ
ค่ะนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณ
ครับเรื่อง
แหม
ฝัน
บางเรื่องผมก็ตอบแทนสามีเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีรสนิยมนานาจิตตัง
<chuckles> แต่ ติดใจเรื่องนี้ค่ะที่คุณฝันถามเมื่อสักครู่ว่าคือ
ฮะ
ผู้หญิงบางคนจะรู้สึกว่าเวลาไปกับสามีเอ๊ะทำไมต้องมองผู้หญิงอื่นด้วยอันนี้จะเป็นความรู้สึกของภรรยาส่วนใหญ่
อือฮึ อือฮึ
แล้วเมื่อกี้คุณหมอสุกมลบอกว่าเอ้ยสามีทั้งหลายในโลกก็อาจเป็นอย่างนี้คือเขามองแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยากไปมีอะไร
เขามองแบบเขาชื่นชมครับ
ค่ะแต่ว่าทีนี้
อาจจะอยากมีอะไรก็ขอให้อยู่แค่ในจินตนาการ
บาง เนี่ยกำลังจะพูดต่อว่าผู้หญิงบางคนก็ถือว่าจินตนาการก็ไม่ได้
โอ้โห
<chuckles> อันนี้มีความเห็นว่ายังไงคะอันนี้ถาม
ถ้างั
เออถามว่า
ความเห็นเพราะ
้นจินตนาการแล้วก็อย่าไปบอกภรรยา
ว่าภรรยาบางคน
ไม่อย่างผมเนี่ยขับรถนี่ผมยอมรับแต่ว่าเวลาผมขับรถเนี่ยนะฮะและเห็นผู้หญิงที่เดินเดินอยู่ข้างทางนะเดินอยู่ที่ริมทางเนี่ยนะฮะแล้วเราเห็นเขาจากข้างหลัง
สมมติมีสาวสวยฟุ๊บ อืม อือ
แล้วบาง
อ่าฮะ
หือ
คนเนี่ยจากหุ่นจากรูปร่างหรือจากทรงผมอะไรก็
อือหือ
อ่า
แล้วแต่เนี่ยเราก็อยากจะทราบว่า
ค่ะ
หุ่นอย่างเนี้ย
หน้าตาเป็นอย่างไร
หน้าตาเขาเป็นอย่างไร
ผมเคย
ผมเป็นอะไรบ่อยเลย
แล้วเป็นทุกคนครั้งหนึ่งผมขับรถเนี่ยแล้วก็เห็นหุ่นดีอย่างเนี้ย
อ่าฮะ
เออ
ผมยาวสวยโสอดสะอง
อยากจะรู้
อยากจะรู้อย่างหน้าตาเป็นไงพอขับรถผ่านไปหันมาลูกสาวตัวเอง <laughs> ลูกสาวตัวเองโหแบบนึกว่าสาวที่ไหนอะไรเงี้ย
แต่
อันนี้มันเป็นความสงสัยผมว่ามันเป็นความสงสัยประจำของผู้ชายหนุ่ม
อย่า อืม
ผู้หญิงก็เป็นนะผู้หญิงก็เป็น
อ่าอ่าอ่า
ของคนทั่วไปพูดง่ายๆนะครับพอเห็นว่าเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างผู้หญิงนี่ก็คงบอกผู้ชายหน้าตาดีอย่างนี้อย่างนี้เขาทำงานอะไรหรือเขา
อ่าฮะ
ผู้หญิงก็มองผู้ชาย
ใช่ไหม
ไม่แต่ทีนี้พอกรณีคุณฝันเผอิญมันมีเรื่องของตัวเองที่เป็นเหมือนเป็นที่ตัวเองมองแล้วเป็นจุดด้อยว่ารูปร่างเราค่อนข้างตุ้ยหนุยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้า
ใช่ไหมฮะ ฉันอ้วน
ครับ
สมมติภรรยาก็สวยก็อะไรก็อาจจะมั่นใจเธอมองคนอื่นฉันก็ยังมั่นใจแต่ว่าอย่างคุณฝันกรณีอย่างเงี้ยสมมติเราก็
เคย นี่เคยเห็นแบบหลายๆคู่ไหมครับที่แบบ
อ่า
ผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยอะแต่ทำไมเขาอยู่กันไม่ได้อะ
อ๋อ
แยกทางกันเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ความสวยเท่านั้นมันยังมีปัจจัยอื่นอีกเยอะแยะครับ
อือหือ อืม อ่าแหม
เข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นสำหรับภรรยาที่กำลังตุ้ยนุ้ยทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ฉะนั้น
ครับก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะครับ
ส่วนอากัปกิริยาของเจ้าพระคุณสามีที่ไปมองผู้หญิงอื่นเนี่ยอันนี้ ทำ
ภรรยาสมควรจะ
เนี่ย
ทำยังไงคะ
คุณ ทำใจยังไงดีอ่ะ
ไม่ต้องไปว่าเขาครับก็ขอให้เขาก็จริงๆผู้ชายโดยส่วนใหญ่ก็แค่มองธรรมดานี่คือธรรมชาติฮะอย่าไปห้ามอะไรทั้งหมดฮะเพราะว่าเขาก็เป็นสิทธิส่วนตัวที่เขาจะจินตนาการได้อะ อันนั้นมันเป็นสิทธิส่วนตัวเป็นเรื่องในหัวของเขานะครับแล้วผู้หญิงอย่าไปห้ามว่าเธอห้ามคิดอย่างนั้นอย่างนี้นะ
โอ้โห
โอ้อะไรมันจะห้ามแม้กระทั่งความคิดเนี่ยนะ
อันนี้อาจจะทุกข์มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ครับ บอกเขาได้แค่ว่าชื่นชมได้นะแต่อย่านอกใจฉันละกัน
อ่า
โอเคนะฮะ
ค่ะ นะคะ
มีเขาเรียกมี limit นะมีข้อจำกัดนะครับ
มี ค่ะ